เมื่อนัดเพื่อนกินข้าวเย็น เพื่อนขอเป็น Izakaya ที่อยู่ติด BTS และดูมันสั่งไก่มา สามสิบ ชิ้น นึกว่าจบแค่นั้นไม่ค่ะ มันสั่งอันนี้อีกอะจะพาไปกินไก่เรือกัน ที่เห็น สามสิบ ชิ้นอะคือเขามีหลายรสชาติมาก ตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าใครกินรสอะไรเลย
สำหรับร้านนี้นะคะ ชื่อว่า ไฟว์ เยน มาง่ายมาก BTS พร้อมพงษ์ทางออก ห้า ตาม map มาเลย แล้วกดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น สอง นะคะ
มองหาประตูไม้แบบนี้
เปิดเข้ามาได้เลย
บรรยากาศคือดีมากแนะนำว่าให้มาก่อนสามทุ่มเพราะว่าค็อกเทลหนึ่งแถมหนึ่งคือรู้แหละว่าเพื่อนหิว
แนะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะหิวขนาดนี้ คือตอนนี้งงว่าพี่เขาจะหยุดเสิร์ฟกี่โมงจำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรไปบ้างเขาบอกเลยว่าน่ากินทุกเมนู
ลิ้นวัวอันเนี้ยคือทีเด็ด
ถามว่าหิวขนาดไหนแกดู ทุกคนคะร้านนี้มีถุงมือให้นะคะ ไม่ต้องรีบแบบนี้ <laughs> คือหิวจริง ใส่ถุงมือไม่ทันแล้วค่ะพี่ แกบอกเลยว่าไก่ original คือซอสฉ่ำมาก จะบอกว่าเขามีโปรวันเกิดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะสำหรับใครที่มาคนเดียวเนี่ยเขามีเมนูข้าวให้ด้วยนะ เอางี้นะ ลิ้นวัวอร่อยมาก อร่อยจริง แล้วราคาคือดีมาก สองร้อย นิดๆ แล้วที่สำคัญคือร้านนี้มีมุมให้ถ่ายรูปด้วย บอกเลยว่าแสงไฟคือดีมาก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ
ไว้จะมาบอกพิกัดร้านเด็ดที่น่าไปอีก